หลายๆคนคงจะแปลกใจนะครับว่าทำไม SCP ที่ใต้ทะเลรูปแบบต่างๆ ถึงมักจะมีรูปร่างลักษณะ หรือร่างกายที่ค่อนข้างจะใหญ่โต มโหฬารนั่นก็เพราะว่า SCP ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลเหล่านี้นั้น โดยส่วนใหญ่ จะเป็นสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ที่รอดชีวิตมาได้จากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ เช่น อุกกาบาตพุ่งชนโลก ฝนกรด หรือแม้แต่ในสภาวะที่โลกกำลังจะเปลี่ยนผ่านบรรยากาศที่ผิดปกติ ซึ่งออกซิเจนจะมีน้อยมากๆอยู่แล้วในยุคนั้น พอเจอกับสภาวะแบบนั้นแล้วทำให้ออกซิเจนที่เหลือน้อยลงเรื่อยๆ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ต่างบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก แต่สัตว์จำพวก SCP ที่อาศัยในใต้ทะเลลึกพวกนี้นั้นกลับปรับสภาพร่างกายให้สามารถดำรงคงอยู่ต่อไปได้ SCP-1128 อสูรกายชวนหลอนใต้ทะเลลึก คลาสอิลคิด มาตรการกักกันพิเศษ ให้ทำลายภาพหรือข้อเขียนถึงบรรยายที่เกี่ยวกับลักษณะภายนอกของ SCP-1128 หรือบันทึกวิดีโอของการรั่วไหลที่อยู่นอกสถาบันทั้งหมด และทำการลบความทรงจำแบบ C กับผู้ใดก็ตามที่ได้เข้าถึงข้อมูลดังกล่าว หรือแสดงอาการว่าถูกผลของ SCP-1128 ข้อเขียนบรรยายลักษณะภายนอกของ SCP-1128 นั้นจะเก็บไว้ที่ศูนย์วิจัยที่ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดได้ เพื่อการทดลองเท่านั้น และไม่ให้ใครอ่านนอกจากคลาส D ซึ่งใช้ในการทดลอง หากว่าพนักงานได้รับทราบข้อมูลดังกล่าว ก็ให้ไปรายงานตัวเพื่อขอการลบความทรงจำแบบ C ในทันที หน่วยกักกันเคลื่อนที่กัปป้า ได้รับมอบหมายให้ทำการสกัดกั้น และเบี่ยงเบนการสัญจรทางน้ำทั้งหมด ที่ตัดผ่านพื้นที่ลาดตระเวนที่กำหนดไว้ด้วยวิธีการใดๆที่จำเป็น รายละเอียดเพิ่มเติม SCP-1128 เป็นตัวตนซึ่งจะปรากฏเป็นสัตว์น้ำนักล่าขนาดใหญ่มาก ต่อใครก็ตามที่ได้รับการบรรยายถึงลักษณะภายนอกของมันอย่างครบถ้วน ผ่านคำบรรยาย โดยการพูดหรือเขียน หรือภาพแสดงตัวของมัน บุคคลที่ถูกผลของ SCP-1128 นั้น ในระยะแรกจะไม่มีพฤติกรรมผิดปกติใดๆเลย แม้ว่าในบางกรณีจะแสดงการหลีกเลี่ยงกิจกรรม ซึ่งเอาตัวจุ่มลงไปในน้ำโดยทั่วๆไปอย่างการอาบน้ำหรือว่ายน้ำซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการหลีกเลี่ยงนั่นเองนะครับ หากว่าผู้ถูกผลกระทบลงไปในน้ำทั้งตัวแล้ว พวกเขาก็จะจมหายไปใต้ผิวน้ำจนมิด โดยไม่เกี่ยวกับระดับความลึกจริงๆของน้ำเลย เรียกได้ว่าจะต่ำหรือว่าจะน้ำตื้นลึกขนาดไหนก็ตามนะครับ ก็จะหายไปเลยทันที ส่วนใหญ่แล้วผู้ถูกผลกระทบจะกลับมาหลังจากนั้นครู่หนึ่ง ในสภาพที่ตื่นตระหนก และพยายามออกไปจากน้ำอย่างลุกลี้ลุกลน ซึ่งในบางกรณีนั้น น้ำก็จะปนเปื้อนไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และเศษชิ้นส่วน ซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าเป็นซากที่เหลือของผู้ถูกผลกระทบนั่นเอง ซึ่งจากคำให้การของผู้ที่ถูกผลกระทบที่กลับมาได้อย่างปลอดภัยนั้น ระบุว่าพวกเขาถูก teleport ไปยังมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และถูก SCP-1128 ไล่ล่า การสัมภาษณ์บุคคลเหล่านี้นั้น มีโอกาสที่จะแพร่กระจาย SCP-1128 ออกไปอีกได้ เนื่องจากคำบรรยายลักษณะของมันจะส่งผลกระทบให้เกิดขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เป็นแง่ลบ ผลกระทบของ SCP-1128 นั้น สามารถเยียวยาได้ด้วยการลบความทรงจำแบบสีนั่นเอง โดยดูเหมือนว่า ความทรงจำถึงตัวตนนั้น หรือลักษณะของมันจะเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการแสดงลักษณะที่ผิดปกติได้ ต่อไปจะเป็นภาคผนวกการทดลองต่างๆนะครับ ภาคผนวก 1128-1 การทดลองกับคลาส D ที่ถูกผลกระทบนั้น ได้แสดงให้เห็นว่า อุปกรณ์สื่อสารแบบไร้สายนั้นยังคงทำงานได้ตามปกติ เมื่อผู้ทดลองที่ถูกผลกระทบของ SCP-1128 นั้นได้จมหายไป ภาคผนวก 1128-2 อุปกรณ์ติดตามตัว ซึ่งติดไว้กับคลาส D ที่ใช้กับการทดลอง SCP-1128 นั้นทำให้ทราบว่าผู้ถูกผลกระทบที่จมน้ำนั้นถูกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ในมหาสมุทรที่ใดสักที่หนึ่งที่ไม่ได้ปรากฏในแผนที่โลก อีกทั้งยังมีความเชื่ออีกว่าไม่ไกลจากชายฝั่งมากนัก การสำรวจเพิ่มเติมในตำแหน่งเหล่านี้นั้นทำให้ทราบว่าพื้นที่นี้เป็นข้อมูลที่ปกปิด จากหน่วยกักกันเคลื่อนที่กัปป้า ได้รับมอบหมายให้กันพาหนะทางทะเลใดๆทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพาหนะสินค้า พาหนะทางเรือที่เกี่ยวกับการรบ การติดอาวุธต่างๆ ก็จะไม่ได้รับอนุญาตออกไปจากพื้นที่นี้ด้วยทุกวิธีการเท่าที่จะทำได้ เพื่อตรวจสอบทุกอย่างให้มั่นคงและปลอดภัยนั่นเองนะครับ หมายเหตุจากดร.ZAPJACK นั่นเป็นที่ที่เราส่งคลาสดีพวกนั้นไปงั้นเหรอ ทำไมเครื่องสื่อสารไร้สายระยะสั้นถึงได้ส่งสัญญาณจากที่ไกลๆอย่างนั้นได้ชัดเจนล่ะ มันเป็นไม่อย่างไรกัน ฮะ คุณบอกผมทีเถอะ ภาคผนวก 1128-3 จากการทดลองกับ D1732 ซึ่งเป็นบุคลากรคลาส D นะครับ ได้ถูกใช้ในการทดลอง SCP-1128 อยู่หลายครั้ง ซึ่งเจ้าหมอนี่นั้น ก็ไม่เคยได้รับการลบความทรงจำเลยแม้แต่ครั้งเดียว อีกทั้งยังพบว่าสามารถเจอกับตัวตนนั้นได้ในน้ำ อีกทั้งยังไม่เพียงพอให้ร่างกายจมลงไปได้เลย ผลกระทบนี้นั้นจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่ D1732 นั้นมีอาการกลัวน้ำ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าถ้ากลัวน้ำมากเท่าไหร่ ผลก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ โดยบอกว่ามองเห็น SCP-1128 ได้จากทุกที่ที่มีน้ำเกิดขึ้น อย่างเช่น แก้วน้ำ บ่อน้ำต่างๆ หรือแม้กระทั่งขวดน้ำขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดกลางก็ตามแต่ เรียกง่ายๆว่าอะไรที่มีน้ำอยู่ก็จะเจอมันได้ในทันทีนะครับ เมื่อเข้าไปใกล้ ถือว่าน่ากลัวมากเลยนะครับ ซึ่งการทดลองนี้นั้นส่งผลให้บุคลากรคลาส D 1732 ถูกดึงลงไปในแก้วน้ำอย่างดุดันดุดันมากเลยนะครับ และไม่มีเศษซากเหลืออยู่จากเหตุการณ์นี้เลย อีกทั้งยังพบว่าพนักงานที่เป็นพยานของเหตุการณ์นั้น ถูกผลกระทบของ SCP-1128 อีกด้วย และได้รับการลบความทรงจำแบบ C ไปแล้ว มาตรการกักกันได้รับการแก้ไข สุดท้ายนั้นการทดลองได้ยุติลงนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมก็ชอบ SCP หมายเลขนี้เหมือนกันนะครับ เอาจริงๆแล้วผมคิดว่า SCP แนว Aquatic Horror เนี่ย ที่เป็นเกี่ยวกับใต้ทะเลลึก อย่างเช่น scp3000 SCP-169 แล้วก็ SCP-1128 ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ว่าทำครบเกี่ยวกับการที่เรียกว่าอะไรอะ SCP ที่เกี่ยวกับทะเลนะครับทำครบหมดแล้วนะครับ หรืออาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาเพิ่มเติมให้นะครับ จริงๆแล้วผมตั้งใจจะทำหมายเลขนี้นานแล้วแหละ แต่ว่าด้วยรูปภาพมันน้อยเกินไป หรืออะไรต่างๆ ข้อมูลมันก็มีน้อยด้วยนะครับ ผมพยายามหาที่แปลกๆหลายๆที่แล้วนะครับ สุดท้ายก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง ZAPJACK CH นะครับ สำหรับวันนี้ ZAPJACK CH ขอลาไปก่อน สวัสดีครับอย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่อยากส่ง fan art ต่างๆนะครับ สามารถส่งได้ที่แฟนเพจ SCP by ZAPJACK นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอา fan art ไว้ในโปรเจกต์ SCP โปรเจกต์หนึ่งนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่นานมากเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับกำลังจะทำอยู่นะครับ บอกได้เลยว่าคลิปยาวมากแน่นอน ใครมีเวลาก็ดูได้นะครับ ซึ่งก็จะทำเร็วๆนี้แหละครับ ก็น่าจะเดือนหน้าไม่ก็สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย